93นะครับคือสิ่งที่ดีมากๆคือฟังก์ชันมันเยอะ แล้วก็ การใช้งานเนี่ยมันเหมาะกับคนรุ่นนี้มากๆเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่มันคอย support พวกเราก็คือราคาเนี่ย ย่อมเยามากๆคือเริ่มแค่ 8,999 บาทเท่านั้นเองกับ OPPO A93 แล้วถ้าเกิดว่าสั่ง pre-order ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้รับหมอนผ้าห่มอีกด้วยครับผม
อย่างเราลองใช้แล้วมันไงครับ
เบามากเนี่ยมันบางมากเลยครับ คือ มันสามารถพกพาไปไหนก็ได้แล้วเวลาเราจับโทรศัพท์นานๆก็ไม่ทำให้เรารู้สึกเมื่อย
ครับทำไมถึงใช้แบงค์เรื่องของถ่ายรูปเหรอครับไง
ใช่คือผมมาชอบเรื่องของการถ่ายรูปมากๆ เพราะว่ากล้องข้างหลังเนี่ยมี2ตัวใช่ไหมมีถึง 48 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็แบบ2มันเป็นกล้องคู่ 2 ตัวอะไรเงี้ย ก็มีทั้ง 16 บวก 2 ล้านพิกเซล
อืม
ก็เลยทำให้วิธีการถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่หรือว่าถ่ายกล้องหลังก็ ถ่ายออกมาได้ดีหมดเลย
อืม อ่ะฝากแล้วกันค่ะใครสนใจ
ครับผมก็ฝากนะกันนะครับ <laughs> ผมพูดตามไปเลยครับก็ฝากด้วยนะครับกับ OPPO A93 นะครับผมราคาย่อมเยามากไปจับจองเป็นเจ้าของได้เลย
อ่ะถามเขาเรื่องค่ะเป็นไงหัวใจเป็นไงหัวใจหัวใจ
ครับหัวใจผมว่าปกติครับผมเต้นอยู่ครับ
เออ
ยังหายใจได้อยู่
เออเต้นเราว่าง
ครับผม
ยัง
เปล่า
ก็ว่างครับก็ว่างอยู่ว่างอยู่
ทำไมปล่อยตัวเองให้โสดอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มีแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่ อาจจะเพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะด้วยมั้งครับแล้วก็เราก็อยากมีเวลาพักผ่อนด้วย
เป็นเพราะเราเลือกเยอะหรือเปล่าสเปคสูงอะ
โอ้ยไม่เลยครับ ผมสเปคไม่สูงเลยคือถ้าเกิดว่าเจอไปแล้วเราชอบแล้วก็ชอบเลย
สเปคแบงค์เป็นไง
เป็น ยังไงก็ได้แหละคือผมไม่เคยมีสเปคที่ตายตัวหรือว่าเอ๊ะต้องแบบหุ่นดีหรือว่าผิวแบบนี้นะอะไรเงี้ยถึงจะเป็นสเปคเราจริงๆแล้วเรารู้สึกถูกโฉลกกับใครหรือว่าเดินไปปุ๊บเฮ้ยคนนี้ ได้อ่ะก็ได้เลย
หรือว่าขอให้เข้ามาก่อน
ใช่ครับ
แล้วคนที่คุยถูกโฉลกยังครับหรือว่า
ก็โอเคนะครับก็แบบ คือเราก็คุยเพื่อศึกษาอะไรเงี้ย
เออ
มีสาวคุยไหมเหรอ ก็ไม่รู้ว่าถึงขั้นนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็เป็นการคุยปกติที่ ผมว่าน่าจะเป็นเชิงแบบเพื่อนคุยกันอะไรเงี้ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มองว่าอนาคตความสัมพันธ์เราต้องเป็นแบบไหนหรือว่าต้องไปในทางทิศทางไหนอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
เรื่อยๆไปดีกว่า
จริงๆเหงาไหมครับ
ไม่เหงานะเพื่อนเยอะมาก ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้แบบทำงานเยอะก็ไม่มีช่วงเวลาได้เหงาเลย
แต่เพื่อนหลายเพื่อนเราในกลุ่มหลายคนมีแฟนแล้ว
ใช่
รู้สึกแบบว่ายังไง
ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยให้เขามีก่อนเพราะว่า <laughs> เรารอเป็นที่ปรึกษาเวลาเขามีปัญหากันดีกว่า
หรือเป็นเพราะว่าแบบเรามองว่าการเปิดตัวมันอาจจะแบบ มีผลส่งผลกระทบอะไรยังไง
โอ้ยไม่เลยครับผมรู้สึกว่าความรักมันดีนะจริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันไม่ได้มีผลเสียกับการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเลย แต่แค่ตอนนี้เรา ก็ <laughs> เรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องเปิดหมายถึงว่าเราต้องยังไงไงเก็ตป่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่เป็นอะไรอย่างนั้น
หรือว่ามันกลัวแบบความรักครั้งเก่ามันเข็ดอะไรอย่างนี้เลยมันก็เลยไม่กล้าที่จะแบบว่า โฟกัสเรื่องความรักมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย เกี่ยวไหม
จริงๆไม่เกี่ยวนะครับคือผมว่า ความรักในแต่ละครั้งที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน ประสบการณ์ชีวิตอะทำให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็คอยปรับปรุงตัวเองแล้วก็คอยแก้ไขไปเรื่อย
ขอถามเรื่องซิกแพคบ้างคะตอนนี้มีเวลาดูแลยังไงบ้างคะซิกแพค
มีอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ก็มีช่วงนี้เราจะได้จากการ cardio คือการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เราช่วย burn ไขมันส่วนหน้าท้องไปได้เยอะเหมือนกันก็ยังพอมีบ้างครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็จะหุ่นผอมเพรียวลงหน่อย
ทำไมตั้งใจลด
ไม่ได้ตั้งใจลดเลยครับคือพยายามกินเยอะแล้วแต่ว่าเราต้องซ้อมเต้นเพื่อคอนเสิร์ตแฟนตาเปีย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเข้าฟิตเนสแบบจริงจังเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆมันเสียดายไหมแบงค์เพราะว่ากว่าจะบิวขึ้นมาได้ขนาดนั้นที่ผ่านมา
มันต้องกลับมาฟิตไหมเออ
ก็เสียดายนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนเวลาเรากลับไปดูรูปเก่าๆเราจะรู้สึกว่าโหตอนนั้นเราแบบมีกล้ามขนาดนี้เหรอตอนนี้พอส่องกระจกดูเราเหมือนแบบ แห้งมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีแผนที่จะวางแผนกลับไปบิวหุ่นให้กลับมาฟิตเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นิดหน่อย
อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเหมือนแต่ก่อน
อันไหน อะไร
ครับต้องเปิดแล้ว
ไม่รู้นี่หน่อยคือแค่ไหนกัน
มัน
อ่ะคือ
มันซ้อมเหนื่อยจนไม่มีเวลาเข้าเลย
คือตอนนี้ตารางงานมันค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยครับทั้งมีการถ่ายละครมีถ่ายโฆษณาแล้วก็มี ตารางการซ้อมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้เพราะมีผมกับตันพี่โอบ ก็อยากจะแบบทำโชว์มาเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆในคอนเสิร์ตแฟนเปียอะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งใจซ้อม
ก็เลย ไม่มีเวลาที่จะดูแลซิกแพค
แต่ก็พอมีนะครับคือมันก็ไม่มันก็แบบไม่ได้แบบเพะอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังพอแบบมีแต่ไม่ได้ชัดเท่าเดิม
เออ แต่แค่ผอมลงเหมือนเดิม
ใช่
น้ำหนักลงไปเยอะขนาดไหน
จริงๆน้ำหนักขึ้นนะครับ ขึ้นมา2 โลแต่ว่า มันเพราะพอเราเต้นแล้วก็ออกกำลังกายแบบมันเหมือนกัน cardio ตลอดเวลาก็เลยทำให้ยังมี
อ๋อมันก็เลยไม่คงที่
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องการกินอาหารด้วยครับเพราะว่าเราไม่ค่อยกินของทอดอยู่แล้วก็เลยช่วยด้วย
ตอนนี้ยังมั่นใจในการโชว์ไหมคะ
ยังครับ <laughs> ยังไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผอมไป
รออีกแป๊บหนึ่ง
ก็ รออีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวไว้มีงานที่แบบพร้อมที่จะโชว์แล้วจะ <laughs> เขินนะ <laughs> เสื้อ
โอเคขอบคุณค่ะ
แบงค์บอกห้ามกินของทอดดีเมื่อกี้ไม่ใช่ตั้งสุด
แบงค์นี่ขนาดแบบลดไปแล้ว